ร่วมกุศลกับมูลนิธิสื่อตะวันเป็นคนสำคัญวันละบาท หรือเพียงปีละ สามร้อยหกสิบห้า บาทครบ สิบ ปี ซึ่งก็แค่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีสิทธิ์อยู่ทำกินบนที่ดิน หนึ่งงานถึงหนึ่งไร่ มูลค่า ถึงวันนั้นก็เกินล้านบาทขึ้นไป ตราบ ลูกหลานเหลน คือตลอดไป มาพิสูจน์ความจริงกันสิ อย่าเอาแต่ระแวงสงสัย มูลนิธิสื่อตะวันให้จริง เพียงแต่เป็นคนรักป่ารักธรรมชาติ อยู่ดูแลรักษาป่าไปไม่ทำลายธรรมชาติ เท่านั้นครับ